อาทิตย์ที่สิบเก้าเทศกาลธรรมดาลูกาบทที่สิบสองข้อที่สามสิบสองถึงสี่สิบแปด พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ฝูงแกะน้อยๆเอ๋ยอย่ากลัวเลย เพราะพระบิดาของท่านพอพระทัย จะประทานพระอาณาจักรให้แก่ท่าน จงขายทรัพย์สินของท่านและให้ทาน จงหาถุงเงินที่ไม่มีวันชำรุด จงหาทรัพย์สมบัติที่ไม่มีวันหมดสิ้นในสวรรค์ ที่นั่นขโมยเข้าไม่ถึงและแมลงขมวนไม่ทำลาย เพราะทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ใด ใจของท่านก็จะอยู่ที่นั่นด้วย ท่านทั้งหลายจงคาดสะเอว และจุดตะเกียงเตรียมพร้อมไว้ จงเป็นเสมือนผู้รับใช้ที่กำลังคอยนายกลับจากงานสมรส เมื่อนายมาและเคาะประตูจะได้เปิดรับ ผู้รับใช้เหล่านั้นเป็นสุข ถ้านายกลับมาพบเขากำลังตื่นเฝ้าอยู่ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า นายจะคาดสะเอวพาผู้รับใช้เหล่านั้นไปนั่งโต๊ะ และจะรับใช้เขาด้วย ไม่ว่านายจะมาเวลาสองยามหรือสามยาม ถ้าพบผู้รับใช้กำลังทำเช่นนี้ ผู้รับใช้เหล่านั้นก็เป็นสุข พึงรู้ไว้เถิด ถ้าเจ้าของบ้านรู้ว่าขโมยจะมาเวลาใด เขาคงไม่ปล่อยให้ขโมยงัดแงะบ้านของตน ท่านทั้งหลายจงเตรียมพร้อมไว้ เพราะบุตรแห่งมนุษย์จะเสด็จมา ในเวลาที่ท่านมิได้คาดหมาย ใครเล่าเป็นผู้จัดการที่ซื่อสัตย์และรอบคอบซึ่งนายจะแต่งตั้งให้ดูแลผู้รับใช้อื่นๆ เพื่อปันส่วนอาหารให้ตามเวลาที่กำหนด ผู้รับใช้คนนั้นเป็นสุข ถ้านายกลับมาพบเขากำลังทำดังนี้ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า นายจะแต่งตั้งเขาให้ดูแลทรัพย์สินทั้งหมดของตน แต่ถ้าผู้รับใช้คนนั้นคิดว่า นายจะมาช้าและเริ่มตบตีผู้รับใช้ทั้งชายและหญิงกินดื่มจนเมามาย นายของผู้รับใช้คนนั้นจะกลับมาในวันที่เขาไม่ได้คาดหมาย ในเวลาที่เขาไม่รู้ นายจะแยกเขาออกให้ไปอยู่กับพวกคนที่ไม่ซื่อสัตย์ ผู้รับใช้ที่รู้ใจนายของตนแต่ไม่เตรียมพร้อมและไม่ทำตามใจนายจะต้องถูกเฆี่ยนมาก แต่ผู้รับใช้ที่ไม่รู้ใจนาย แม้ทำสิ่งที่ควรจะถูกเฆี่ยน ก็จะถูกเฆี่ยนน้อย ผู้ใด ได้รับฝากไว้มาก ผู้นั้นก็จะถูกทวงกลับไปมากด้วย
หีบสมบัติ อับราฮัมและซารา ชายหญิงชราในวัยเกษียณอายุ ก้าวเดินไปบนเส้นทางแห่งความไม่รู้ สู่ดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญา ไม่มีแผนที่นำทางอื่นใด นอกจากพระเจ้าที่เขาเชื่อมั่น จากใจกลางทะเลทราย ดวงตามุ่งมองทะลุผ่านประตูเต็นท์ จับนิ่งอยู่ที่กาลเวลาและสถานที่ใหม่ ณ ที่นั้น จะไม่ต้องเร่ร่อน ไม่ต้องพเนจร แต่จะอยู่บ้านที่มั่นคงปลอดภัย ร่วมชายคาเดียวกันกับองค์พระเจ้า ในทุกโค้งตอนของการเดินทาง อับราฮัมเก็บรักษาสมบัติล้ำค่า ในส่วนลึกของจิตวิญญาณ เขาเชื่อมั่นในองค์พระเจ้า แม้ในโค้งตอนที่มืดมิด ความเชื่อในองค์พระเจ้ายังคงสว่างไสว มอดไม่กัดกิน ขโมยไม่ฉกชิง หีบสมบัติของฉันบรรจุสิ่งใด สิ่งใดหรือที่ฉันวางไว้บนสุด ในรายการลำดับความสำคัญ สิ่งใดหรือที่ฉันถือว่าสำคัญสูงสุดในชีวิต เมื่อฉันพบเจอคำตอบ ฉันจะพบเจอหัวใจ สมบัติของท่านอยู่ที่ใด หัวใจของท่านอยู่ที่นั่น